ติชมเป็นลมปาก ลูกรัก เวลามีคนมาติหรือชมเรา จะต้องตั้งสติให้ดี อย่าลอยไปตามลมปากของเขาเป็นอันขาด หากเขาติหรือชมเรา ก็ลองคิดดูว่า เราเลว เราแย่อย่างที่เขาติหรือไม่ หากว่าเป็นอย่างนั้นจริง ก็ไม่ควรไปโกรธเขา หากไม่เป็นจริงก็คิดเสียว่า เขาไม่รู้จักเราจริง เรื่องราวก็จะไม่ลุกลามบานปลายใหญ่โต หากเราดีจริง อย่างที่เขาชม ก็แสดงว่าเขารู้จักเราจริง หากเราไม่ดีอย่างที่เขาชม เราก็ไม่ควรจะเหลิงไปลมๆแล้งๆ แสดงว่าเขาชมตามมารยาท หรือเพราะเข้าใจผิด ถ้าคิดได้จำได้อย่างนี้ ก็จะไม่มีอาการขึ้นขึ้นลงลงไปตามคำติชมของคนอื่น คำติชมเป็นเพียงลมปาก ผ่านมาก็ผ่านไป มันทำให้เราดีหรือเลวไม่ได้หรอก ใครหลงไปกับคำติชม ก็จะมีแต่บ้าโดยใช่เหตุประการเดียว